สิ่งที่เราต้องรู้คือ Google ไม่ได้ชอบลักษณะบทความที่มีเนื้อหาขนาดนี้ทำบทความ 400 คำกับ 1,000 คำต่างกันอย่างไรคำถามนี้นะครับผมได้มาจากคุณวรพลนะครับ สอบถามครับทำไมต้องเขียนบทความยาวถึง 1,000 คำแตกต่างยังไงกับ 400 คำจริงๆเป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็ตอนแรกนึกว่าถามกวนแต่ว่าพอมาคิดดูดีหรือพอลองตอบดูก็โอเคจริงๆก็มีเหตุผลของมันว่าทำไมควรที่จะเป็น 1,000 คำหรือมากกว่า 1,000 คำแล้วจะเป็นยังไงแตกต่างไงกับ 400 คำสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า Google ชอบบทความลักษณะแบบไหนแล้วจำนวนคำมีผลอย่างไรถ้าสมมุติพูดถึงความแตกต่างง่ายๆว่า 400 คำกับ 1,000 คำต่างกันแค่ไหนก็แน่นอนว่าต่างกันเรื่องของจำนวนตัวอักษร 400 คำ 1,000 คำและ 2,000 คำตัวอักษรไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการที่จำนวนตัวอักษรเยอะกว่ามีโอกาสที่บทความนั้นเนี่ยจะติด keyword ได้เยอะกว่าสิ่งเราต้องรู้คือ 1 บทความนั้นสามารถที่จะติด keyword ได้หลายๆ keyword เพราะฉะนั้นถ้าแค่ 400 คำก็มีโอกาสที่จะแพ้บทความที่มีถึง 1,000 คำหรือ 2,000 คำเพราะบทความเหล่านั้นมีการติด keyword ที่เยอะกว่านั่นเองแต่ว่าไม่ได้บอกว่า 400 คำนั้นจะไม่สามารถทำ SEO ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการวางองค์ประกอบในบทความนั้นอีกทีทีนี้จริงๆแล้ว Google ชอบการวางองค์ประกอบแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันโดยปกติเนี่ยบทความนะครับ คือพอเราพูดถึงบทความเนี่ยหลายคนจะนึกถึงบทความลักษณะแบบนี้ก็คือมีในส่วนของ heading อ่ะ heading 1ปึ๊บแล้วก็โอเคแล้วก็มี paragraph มีเนื้อหาปึ๊บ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 แล้วก็โอเคอาจจะมี heading 2 บ้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ heading 3 ประมาณนี้แล้วก็จบซึ่งถามว่าทำลักษณะแบบนี้ได้ไหมก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องรู้คือ Google ไม่ได้ชอบลักษณะบทความที่มีเนื้อหาในส่วนของ paragraph ที่ยาวลักษณะขนาดนี้อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะลองเช็คในส่วนของ keyword คู่แข่งที่ทำมาก็ได้นะครับแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย Google ชอบแบบไหนที่จริงแล้ว Google ชอบในลักษณะของแบบนี้เราเรียกว่า quick answer หรือทำให้การตอบประเด็นต่างๆนี่มันชัดเจนไปเลยโดยที่เราควรที่จะมีหัวข้ออยู่หลายหัวข้อเช่นผมยกตัวอย่าง heading 1ปึ๊บแล้วก็อาจจะมี paragraph แน่นอนย่อหน้าปึ๊บ 3-5 ย่อหน้าพอจากนั้นก็มี heading 2 โดยที่แต่ละส่วนเนี่ยจะมีเนื้อหาเพียงแค่ 3-5 paragraph คือไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราเน้นสิ่งที่เรียกว่าเราเน้น heading มากกว่าเนี่ยเราทำลักษณะนี้อันนี้เนี่ยคือใน part ที่ Google ค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ Google ออกในส่วนของ SGE Search Generative Experience ออกมาแล้วสังเกตว่า SGE เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบอะไรที่มันเป็น Quick Answer มากๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำลักษณะนี้เนี่ยก็จะ support ในส่วนของ SGE ด้วยเพื่อที่ SGE เนี่ยจะไปดึงหัวข้อมาแล้วเอามา ลงในผลของการค้นหา เพราะฉะนั้นกลับมาที่บทความ 400 คำกับ 1,000 คำ แน่นอนว่าการทำบทความลักษณะแบบนี้ 400 คำย่อมไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่ามันน้อยไป โดยเฉพาะ 400 คำที่เป็นภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมาก เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยมันควรที่จะเป็นบทความเกิน 1,000 คำนะครับ แล้วยิ่ง 1,500 คำหรือ 2,000 คำเนี่ยตรงเนี้ยก็สามารถที่จะออกแบบในส่วนของ heading เหล่านี้ออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ paragraph ก็สามารถเขียนได้เรื่อยๆด้วย แล้วพอทำในลักษณะของ 1,000 คำหรือ 2,000 คำ และทำลักษณะบทความแบบนี้ แน่นอนว่าบทความ 1 บทความของเราจะไม่ได้ติดแค่1 keyword แต่จะติดในหลาย keyword นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างจากในส่วนของบทความในหน้านี้นะครับ มาดูในการเติบโต อันนี้คือสำหรับ 1 หน้าเท่านั้นนะ 1 หน้าจะเห็นว่ามันสามารถที่จะไป Organic Traffic อยู่ที่ปัจจุบันอยู่ที่ 25,000 นะครับ แล้วก็แต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือจำนวน keyword ที่ติดนะครับ นี่จะเห็นว่าในฝั่งตรงนี้นะ Organic Search มี keyword อยู่ที่ 2,000 คำ ซึ่งจะเห็นว่า 1 บทแค่ 1 บทความตัวนี้เนี่ยสามารถติดได้อยู่ที่ 2,000 คำนะครับ แล้วก็สามารถจะให้ traffic อยู่ที่ 25,000 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้เขียน 400 คำนะครับ ผมอาจจะไม่สามารถที่จะเปิดตัว URL ตัวนี้ได้ แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ใช่ 400 คำแน่ๆ มันคือ 2,000 คำเป็นต้นไปนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเลือกเอาครับว่าการทำเนี่ย 400 คำทำได้ แต่ว่าถ้าเขียนทีนึงจะเขียน 2,000 คำไปเลย ก็ย่อมที่จะดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาคอนเทนต์ SEO แบบนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถที่จะส่งคำถามมาได้นะครับ เพื่อที่ผมจะนำมาตอบให้กับทุกท่านเป็นไอเดียเป็นความรู้นะครับ